ครับผม แม่เราอย่าว่ากันนะครับ สวัสดีครับ อ่ะสวัสดีสวัสดีครับผมนะสวัสดีท่านผู้ชมนะสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม อันนี้ประวัติก็ได้เข้ามาที่สนามพุทธมณฑล นะครับพุทธมณฑลสายสามนะ ส่วนนี้ก็ด้านหลัง นะครับผม นะคนเยอะนะครับผม นี่ก็เป็น ไทยรัฐวิถีนะเมื่อกี้แล้วก็แผลข้ามหัวไป อันนี้ก็น่าจะมากับเต้จุฬานะค่ายเดียวกัน นี่สำหรับเจ้าเต้นะฮะครับผมเต้จุฬานะฮะ มาเจอน้องชายอยู่นี่ครับผม นี่ก็น้องๆครับผม นี่พี่ออฟนี่ น่าจะขามหัว
หัวโจกครับพี่ออฟพี่ออฟหัวโจก
นะ นี่พี่ออฟนี่สุดยอดนะหัวไม่ธรรมดานะ หัวดิจิตอลนะ
พี่เอาอะไร
ก็ นี่ก็ทีมงานทีมงานหนองลีครับผม นะตอมกับประยมชนะมาแล้วนะชนะมาแผงนะ นะชนะมาแล้วครับผมนี่เจ้าเขียวก็มาวันนี้ นี่ก็ มี ปาติกนะฮะ
ผมมีรอยหนึ่งไม่สาม หายแต่ของหาใครไม่ขึ้นเลย
มีประยมนะไอโน่ประยมประสาน อยู่กันครบอันนี้ก็พี่บัตรแล้วก็อาจารย์ของเราอาจารย์ทิศครับผม
ตาแดงกำ
วันนี้ปบัติพาเดินสายมาไกลนะ พุทธมณฑลสายสาม
ปากก็ไว้พันหนึ่งเลยวะ
นะครับผม นี่ก็ชนะไปแล้วแพ้หนึ่งครับผม ยังเหลืออีกสองแพ้นะครับ เหลืออีกสองแผล เมื่อกี้ประบัติมาก็จับข้างนอกได้สี่พันนะ แต้มหนองลีนำไปสามต่อสองประบัติจับได้สี่พันนะราคาข้างนอกนะ คนเยอะนะครับผมอันนี้คนเยอะมากนะสนาม เพราะว่าโปรโมเตอร์โปรทูน กลัวตำรวจเข้าอย่างเดียวนะฮะ คนเยอะครับผมวันนี้ นี่ก็สวนด้านหลัง นี่เขาเอาลูกไฮโลโยนนะออกคู่แล้วออกขี้ นะครับผม เอาพี่พี่พี่ เออคู่สองร้อยพอไอ้ผมเล่นคู่นะ ผมเล่นคู่อ่ะสองร้อยไป ขี้วะ
ขี้เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ เยี่ยเสียสองร้อย เอาตังค์มาสองร้อย เอา เออ ขี้ เอาตาที่เล่นตาที่เราจะเล่นคู่ไว้ออกคู่ตาที่ออกขี้เฉย เหรียญเดียวเหรียญกับใครเนาะเมื่อกี้นี่
ลบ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 
มันหลบไม่พ้นหรอครับ
โอ้ไม่พ้นนะ
นี่พี่ออฟได้ตังค์กี่แล้วนะ
เอาปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับขานอกพร้อมแล้ว
เอาสองลองเร็วสองลองเร็ว
ยอดครับผมนะโอเคครับผมนะสวัสดีครับผม
ขานอกพร้อมแล้ว